สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจีค่ะ
ต้นเด็กน้อยขายฟอร์ดครับ
วันนี้ค่ะ Ford ไอ เม ราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ เรามาอยู่ในงาน MotorShow ครั้งที่ สี่สิบหก ที่บูธ Ford นั่นเองค่ะ
จ้านี่มึง
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมว่าในบูธ Ford ค่ะ มีโปรโมชั่นแคมเปญอะไรดีๆ ฝากกันบ้างค่ะ
เรามาดูกันนะครับผมว่า Ford ปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีอะไรน่ารีบซื้อนะครับ รีบจับจองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่ามีอะไรบ้างไปกันครับ
และคันแรกไฮไลท์ภายในบูธ Ford กับ
Everest Sport Special Edition
คันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
และข้อเสนอสุดพิเศษค่ะ
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
หากใครที่อยากจะเข้ามารับชมสามารถมารับชมได้ที่บูธของ Ford ได้เลยค่ะ คันนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างคะพี่ต้น
มาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่ Ford โฉมใหม่มากกว่าเดิม
มีอะไรบ้าง
และก็มีล้อแม็กขนาด ยี่สิบ ของ Stormtrak ที่มีคลิปสีแดง และก็ในส่วนของตัวแรปหลังคาครึ่งคันปรับโรงงานเลยนะครับ
อืมนอกจากนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
อ่ะมีสองสีนะครับ สีขาวและสีบรอนซ์
อ่านี่ก็คือหนึ่งภายในบูธของ Ford ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปต่อคันต่อไปกันได้เลยค่ะ และไฮไลท์คันนี้ภายในงานที่พลาดไม่ได้เลยบอกว่าหาดูได้ยากมากค่ะ กับคันนี้ค่ะ
กับเจ้าตัว Ranger Sport ครับผม ตัวนี้พิเศษยังไงครับ ตัวนี้เป็นตัว สี่คูณสี่ ครับผม ที่บอกเลยว่าราคาเขามาอยู่เพียง หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ
แล้วถ้าลูกค้าสนใจล่ะคะ
ถ้าสนใจนะครับ เด็กน้อยคนนี้ครับผมลดไปเลยครับ สี่หมื่น ครับ สี่หมื่น บาทครับผม แล้วราคาเหลือเพียง หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม
เฉพาะพิเศษภายในงานเท่านั้นค่ะและมากันได้ที่บูธฟอร์ดเท่านั้นด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม และไฮไลท์ของคันนี้นะครับ พิเศษนะครับ นี่บอกเลยว่าคันที่โชว์นี้ตกแต่งอย่างสวยงาม และบอกเลยครับว่าเป็นตัว สี่คูณสี่ ที่ทุกคนเรียกร้องหาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวฟอนต์ด้านบนค่ะ ที่มีตัวฟอนต์ Ranger ค่ะ สีดำค่ะ และที่สำคัญเลยได้ทำการ wrap ใสให้ด้วยค่ะ เพราะว่าสีตัวถังของตัวรถเป็นสีน้ำเงินเงาค่ะ
อ่า
ฝั่งของตัวกระจังด้านหน้าค่ะ ด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นด้านกระจังด้านหน้า Ford สีดำเงาเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถด้วยค่ะ และไม่ใช่แค่นั้นค่ะ คันนี้ได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปด้วยใส่ roll bar เหล็กเข้าไปค่ะ เปลี่ยนลายล้อแม็กให้ด้วยเผื่อใครที่สนใจอยากจะเข้ามารับชมก็สามารถมารับชมได้ที่บูธฟอร์ดค่ะ
ครับผม
และเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับข้อเสนอสุดพิเศษภายในงานและอยู่ในบูธฟอร์ดกันค่ะและพลาดไม่ได้เลยค่ะ กับกระบะสิงห์ทางเรียบค่ะ คันนี้รุ่นอะไรคะพี่ต้น
ตอนนี้จะเป็นตัวรุ่น Ford เอ็ม เอส อาร์ ที นะครับผม มาพร้อมกับเพียงราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม
อ่าคันนี้มีอะไรข้อเสนอสุดพิเศษภายในงานบ้างคะ
อ่าภายในงานพิเศษตอนนี้นะครับ บอกได้เลยว่าลูกค้าครับดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมรับดอกเบี้ยเลยครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับผม อันนี้นานถึง สี่สิบแปด เดือนเลยนะครับผม และที่สำคัญที่สุดนะฮะ ที่สุดไงครับ รถคันนี้เป็นสีดำที่รอบที่แล้วนะครับ เป็นสี Command Grey นะครับในคือสีเทาใช่ไหมแต่คราวนี้ครับเอามาโชว์เป็นสีดำนี่หล่อดำดุทั้งคันนะครับผม และที่สำคัญครับ Ford อาร์ เอ อย่างเราครับ มีรถให้ลูกค้าได้เลย
โอ้สีดำเลยใช่ไหมคะ
อ่า สีดำได้เลยครับผม
เพราะว่าเปิดตัวไปกับสี Command Grey ก็ถือบอกว่าดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาสีดำด้วย
อ่าใช่ครับ คันนี้ล็อตนี้สีดำแน่นอนครับ อันนี้คือเขาเปิดตัวครับ แล้วก็เปิดจองถูกไหมฮะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ รีบจองเข้ามาครับ เด็กน้อยคนนี้ครับ บอกเลยว่ามีกิมมิคเล็กๆน้อยๆท้ายคลิปไปดูนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านค่ะ
อ่า
ไปรับชมไฮไลท์คันต่อไปกันค่ะ ไปกันได้เลยค่ะ รับข้อเสนอสุดพิเศษภายในบูธฟอร์ดค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจและจองเข้ามาในงานนะครับผม รับไปเลยครับกระเป๋าขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับผม ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทครับผม มาพร้อมกระเป๋าและถุงคลุมแบบนี้เลยครับผม
อ่าถ้าสนใจต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ ได้ได้เลยครับผมติดต่อน้องต้นได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ เก้าหกสี่ ห้าสามเก้าเก้า นะครับผม หรือกันมาเจอกันในงานที่ Impact เมืองทองนี้ได้เลยนะครับผมที่บูธฟอร์ดนะครับ
หรือถ้าใครค่ะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ สามารถเข้าไปที่โชว์รูม Ford ไอ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ได้เลยค่ะ ได้ทั้งจองแล้วก็สามารถทดลองขับได้ที่บูธฟอร์ดค่ะ
อ่า
และยังรองรับได้รับกระเป๋ากลับบ้านอีกด้วยค่ะ
แน่นอนครับผม
หากข้อเสนอสุดพิเศษดีๆนี้ค่ะ ใครที่สนใจก็สอบถามกับทางโชว์รูมได้ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนค่ะ อาจีค่ะ
น้องต้นเด็กน้อยขายฟอร์ดครับ
วันนี้เราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ